ความผิดในวัยเด็กเป็นสิ่งที่คนเรามักจะลืมเลือนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้คนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ใช้ชีวิตท่ามกลางความเร่งรีบ ต่อสู้ไปข้างหน้า จนไม่เคยเหลียวหลังกลับมามองความผิดแต่หนหลัง จวบจนกระทั่งแรงกรรมที่เคยได้กระทำได้ตามมาจนทันในวันหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมากับคุณมานิต ชาวจังหวัดสระบุรี เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก จนคุณมานิตได้หลงลืมไปหมดแล้ว แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด กรรมที่ได้กระทำลงไปนั้นก็ยังคงอยู่ และส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้กับคุณมานิต เรื่องนั้นมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่เด็กชายมานิตอายุเพียง 15 ปี ด้วยความคึกคะนองทำให้มานิตและกลุ่มเพื่อนในวัยเดียวกัน มักมีการประลองความแม่นยำของหนังสติ๊ก ด้วยการพากันไปยิงนกในป่าท้ายหมู่บ้านเป็นประจำ วันนั้นนักแม่นกระสุนมือฉมังอย่างคุณมานิต โชคดียิงนกพิราบตัวหนึ่งตกลงมา พวกเด็กๆดีใจมาก เพราะส่วนมากมักจะยิงได้เพียงกิ้งก่าและสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้น การที่มานิตยิงนกได้จึงทำให้เด็กๆดีใจมาก ทุกคนมานั่งล้อมวงกันรอบๆนกพิราบตัวนั้น เจ้าหมูจึงเอ่ยขึ้น เฮ้ย เราจะเอายังไงกับนกตัวนี้กันดี มานิตกอดอกพิจารณานกตัวที่ตนเองเป็นคนยิงด้วยความภูมิใจ ข้าว่าเอามันมาย่างกินกันดีกว่า พวกเพื่อนๆต่างโห่ร้องเซ็งแซ่ดีใจที่ได้กินนกย่าง เพื่อนกลุ่มหนึ่งจึงพากันก่อไฟขึ้น มานิตนำนกมาย่างไฟให้ขนหลุด จากนั้นจึงนำมีดที่เคียนเอวอยู่มาผ่าอกนก เอาลูกกระสุนออกมาอวดเพื่อนด้วยความคึกคะนอง แถมยังย่างนกแบ่งชิ้นส่วนที่กรอบอร่อยให้เพื่อนลองลิ้ม ภูมิอกภูมิใจในฝีมืออันแม่นยำของตน หลังอิ่มท้องด้วยเนื้อนกและกิ้งก่าที่ยิงมาได้ พวกเด็กๆก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เหตุการณ์ในครั้งนั้นผ่านไปเป็นเวลานานจนคุณมานิตได้ลืมเรื่องนี้ไปจนหมด มานิตขยันหมั่นเพียรมาก แม้ว่าเขาจะเกิดเป็นเพียงลูกชาวนายากจน แต่ก็พยายามเล่าเรียนจนจบปริญญา และได้ทำงานเป็นข้าราชการในกระทรวงแห่งหนึ่ง ชีวิตครอบครัวของมานิตก็มีความสุขดี ดูเหมือนว่าชีวิตของมานิตจะประสบแต่ความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มานิตกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานตามปกติ ก็เกิดอาการเจ็บแปลบที่หัวใจ เขายกมือกุมหน้าอกด้วยความเจ็บปวด ลมหายใจเริ่มติดขัด ในที่สุดสติก็ดับวูบลง มานิตฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง จึงรู้ว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล คุณหมอแจ้งข่าวร้ายให้มานิตและครอบครัวรู้ว่า เขาเป็นโรคเนื้องอกในหัวใจ ต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วน การผ่าตัดกินเวลานานกว่า 5 ชั่วโมง แพทย์เปิดหน้าอกและผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกจากหัวใจของเขาถึง 4 ชิ้น ซึ่งมีเพียง1ในล้านคนเท่านั้นที่จะมีเนื้องอกในหัวใจดวงเล็กๆ มากมายเท่านี้ มานิตนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลถึง2 เดือน จึงกลับมาพักฟื้นที่บ้าน หลังจากที่ถูกเฉือนเนื้องอกออกไปมากมาย หัวใจของมานิตก็ไม่แข็งแรงดังเดิม แม้ว่าในแต่ละวันมานิตต้องกินยามากมาย แต่อาการเจ็บหน้าอกก็ไม่ทุเลาลง มานิตต้องลาออกจากงานมานอนพักรักษาตัวที่บ้าน หลังจากพักฟื้นอยู่ที่บ้านได้เพียง4 เดือน มานิตก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นการผ่าตัดเนื้องอกในลำไส้ มานิตถูกผ่าเอาลำไส้ออกไปครึ่งหนึ่ง รวมทั้งเนื้อร้ายในช่องท้องออกไปเกือบ1 กิโลกรัม เป็นการผ่าตัดใหญ่กินเวลาถึง9 ชั่วโมง ครั้งนี้มานิตต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลนานถึง4 เดือน เพราะบาดแผลจากการผ่าตัดถึง2 ครั้ง ที่ห่างกันเพียงไม่กี่เดือน ในขณะที่ตัวเองมีอายุมากแล้ว ทำให้ร่างกายของมานิตฟื้นตัวช้ากว่าปกติ ขณะนอนพักฟื้นอยู่บนเตียงคนไข้ ภาพในอดีตในวันที่มานิตผ่าอกนกเอาลูกกระสุนออกมาอวดเพื่อนด้วยความคึกคะนอง แถมยังย่างนกแบ่งชิ้นส่วนที่กรอบอร่อยให้เพื่อนลองลิ้ม ภูมิอกภูมิใจในฝีมืออันแม่นยำของตนกลับผุดขึ้นมาในห้วงสำนึก มานิตแน่ใจว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมที่เขาทำกับนกพิราบในครั้งนั้นตามมาสนอง คงเป็นเวรเป็นกรรมที่เราทำกับนกพิราบตัวนั้น ทำให้คราวนี้เราต้องโดนหมอแหกอกควักหัวใจและเฉือนไส้จนเจ็บหนักขนาดนี้ ฉันขออโหสิกรรมจริงๆ ครั้งนั้นข้าฆ่าเจ้าด้วยความคึกคะนองจริงๆ ต่อไปนี้ฉันจะทำบุญตักบาตรให้เจ้าทุกวันพระตลอดไป หลังจากให้สัตย์ปฏิญาณ มานิตต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หลายเดือน หลังจากนั้นก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน มานิตก็ได้ทำบุญตักบาตรทุกวันพระอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาด อานิสงส์จากการทำบุญกรวดน้ำให้แก่นกตัวนั้น ช่วยให้อาการป่วยของคุณมานิตทุเลาลง แม้ว่าความเจ็บปวดทางร่างกายจะไม่หายขาด แต่ความสุขสงบทางใจก็ช่วยให้มานิตมีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขทดแทน เมื่อทำบาปแล้วไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เชื่อในบุญบาปหรือไม่เชื่อ ย่อมได้รับผลของบาปเสมอกันหมด ไม่มีการลดหย่อน